สวัสดีครับ ผมสถานธรดวงสอดศรีครับ เลขที่ 26 จะมานำเสนอวิจัยเรื่องการบริหารจัดการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ศึกษากรณีบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือเรียกว่า AOT ครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ ธุรกิจการบินเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่จากสถานการณ์โควิดเพื่อความอยู่รอดโดยก่อนที่จะเกิดวิกฤตดังกล่าว ธุรกิจการบินมีการแข่งขันค่อนข้างสูงอยู่แต่เดิม ดังนั้นเมื่อสถานการณ์โควิด -19 สายการบินต่างๆจึงพยายามหาวิธีเพื่อกลับไปทำการบินให้ได้เร็วที่สุด แต่สถานการณ์ก็ยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง จนกว่าจะค้นพบวัคซีน ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาดังนั้น ธุรกิจสายการบินที่ไม่อาจประคับประคองกิจการต่อไปได้ จึงต้องประกาศเลิกกิจการและเข้าสู่กระบวนการล้มละลายในวิกฤตครั้งนี้ และการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันนี้มี จำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลก ที่ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คำถามวิจัยนะครับ ก็ 1 การบริหารจัดการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน มีลักษณะอย่างไร 2 ครับ ปัญหาอุปสรรคของการบริหารจัดการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้าง 3 ครับ ผลกระทบจากการบริหารจัดการภายใน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของบริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัดมหาชน วัตถุประสงค์ของการวิจัยครับ เพื่อศึกษาการบริหารจัดการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน 2 ครับ เพื่อศึกษาปัญหาและอุปสรรคของการบริหารจัดการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน 3. ผลกระทบจากการบริหารจัดการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ได้แก่ด้านบุคลากร ด้านทรัพยากร และด้านงบประมาณครับ ขอบเขตการวิจัยนะครับ ด้านเนื้อหาทำการศึกษาในประเด็น 3 ด้านคือ 1. ด้านกิจการพาณิชย์ ได้แก่การบริหารร้านค้าภายในสนามบิน การบริหารกิจการเกี่ยวกับให้บริการผู้โดยสาร และการบริหารที่เกี่ยวกับ เครื่องบินครับ 2. ด้านการขนส่งทางบก ได้แก่การบริหารแท็กซี่ การบริหารรถเวียนในสนามบิน และการบริหารที่จอดรถยนต์ 3. ด้านการขนส่งทางอากาศ ได้แก่บริหารงานในขอบเขตปลอดอากร และควบคุมดูแลกิจกรรมการขนส่งทางอากาศ ด้านระยะเวลาครับในการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้เริ่มดำเนินการในการวิจัยในช่วงเดือนพฤษภา พุทธศักราช 2564 ถึงเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2564 ครับ ด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่างประชากรที่ใช้ในการทำวิจัยครั้งนี้ได้แก่กลุ่มผู้บริหาร ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนได้แก่ และบุคลากรระดับปฏิบัติงานครับ ด้านสถานที่ ที่ทางท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนสนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้นครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับทำให้ทราบถึงการบริหารจัดการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิดของบริษัทท่าอากาศยาน ไทยจำกัดมหาชน 2. ทำให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคของการบริหารงานภายจัดการภายในของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน 3. ทำให้ทราบถึงแนวทางการแก้ไข การบริหารการจัดการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ครับ ส่วนนิยามคำศัพท์เฉพาะนะครับ ก็จะมี สนามบินครับสนามบินก็คือ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเท่านั้นโรคระบาดก็คือโรคโควิด -19 โควิด -19 ก็คือโรคระบาดชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นธุรกิจการบินก็คือธุรกิจ ผลิตบริการขนส่งผู้โดยสารและสินค้าทางอากาศด้วยเครื่องบินบริษัทหมายถึงบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ภายในสนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้นสบคคือ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อโรคโคโรนา 19 ด้านบุคลากรนะครับหมายถึงการบริหารการจัดการบุคลากรด้านทรัพยากรหมายถึงทรัพยากรต่างๆด้านงบประมาณหมายถึงงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรสำหรับ การบริการ หรือการบริหารภายใต้สภาวะ แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับการศึกษาเรื่องการบริหารการ จัดการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ศึกษาคือบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ผู้ศึกษาได้ค้นคว้าและทบทวนวรรณกรรมตลอดจนแนวความคิดและทฤษฎีโดยขอเรียงลำดับการนำเสนอดังนี้นะครับก็ 1. แนวคิดที่เกี่ยวกับการ บริหารองค์กรในสภาวะ วิกฤต 2. แนวคิดเกี่ยวกับ คุณภาพการให้บริการ 3. แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับความพึงพอใจ 4. แนวคิดทฤษฎีกับ ความคิดเชิงระบบ 5. งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 6. กรอบแนวความคิดในการวิจัยครับ แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารการในสภาวะวิกฤตนะครับ ก็คือการบริหารในองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางด้านรัฐหรือเอกชน จึงจำเป็นต้อง ให้ความสำคัญโดยเฉพาะผู้นำองค์กรไม่เพียงแต่จะต้องบริหารภายในองค์กรเท่านั้นยังต้องบริหารภายนอก เช่นการสำรวจลูกค้าการพิจารณาคู่แข่งต่างๆทางการตลาด การวิเคราะห์ทางสังคมการเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมประเพณีและค่านิยมเป็นต้น จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยในปัจจุบันเข้าสู่ ยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งต้องเผชิญกับสภาวะ วิกฤตต่างๆ ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกทำให้ประเทศไทยได้ร่วมมือกับประเทศแถบเอเชีย 9 ประเทศเป็นประเทศประชาคมทางด้าน การเมืองและความมั่นคง เศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม เพื่อแข่งขันกับหลายประเทศด้วยเหตุนี้ในองค์กรต่างๆ ที่มีในประเทศไทยจึงเป็นที่ผู้นำองค์กรจะต้อง มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ มารวมกันในการวางแผนดำเนินงาน ตรวจสอบและติดตามปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการลดผลกระทบต่อองค์กรครับ โดยการรับรู้สภาวะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยครับ ก็คือ คำแนะนำในการรับรู้สภาวะวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นก็มีดังนี้ 1. ให้ความสนใจ เมื่อมีสัญชาตญาณของผู้นำในองค์กรมีบางอย่างผิดปกติ 2. ให้เผชิญข้อเท็จจริงที่น่ากังวลเมื่อพบและตรวจสอบแน่ชัด 3. พิจารณาผลที่ตามมา 4. ให้ถามคำถามนี้เป็นยอดภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่และอันตรายหรือไม่ ขนาดของปัญหาในปัจจุบันเป็นอย่างไรมันใหญ่ขึ้นและอันตรายมากขึ้นหรือไม่ 5. ให้แสวงหาคำแนะนำจากคนอื่นๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้กับเหตุการณ์ 6. สิ่งที่ถูกต้องนั้นคืออะไรครับ การเตรียมแผนสำรองนะครับมีอยู่ 5 ขั้นตอนก็คือ 1. จัดตั้งทีมวางแผน 2. การประเมินขอบเขตของปัญหา 3. การจัดทำแผนสำรอง 4. ทดสอบแผนสำรองและ 5. การปรับปรุงแผนให้ทันสมัยครับ มาถึงแนวคิดที่2ครับ แนวคิดเกี่ยวกับคุณภาพการให้บริการ ก็ มี บุคคล ดังนี้นะครับ ก็คือสมิธ สัตกุลชร ให้ความ หมายคำว่าการบริการตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า service ซึ่งเป็นคำที่เราคุ้นเคยและคนส่วนมากเรียกร้องขอรับบริการเพื่อความพึงพอใจของตน โดยกล่าวว่าการบริการเป็นการปฏิบัติงานที่ทำหรือติดต่อและเกี่ยวข้องกับการให้บริการการให้บุคคลต่างๆได้ประโยชน์ในทางใดทางหนึ่ง ทั้งด้วยความพยายามใดๆ ก็ตามด้วยวิธีหลากหลายในการทำให้คนต่างๆที่เกี่ยวข้องได้รับความช่วยเหลือจัดได้ว่าเป็นการให้บริการทั้งสิ้น ชัชวาลนะครับ กล่าวว่าแนวคิดพื้นฐานเรื่องคุณภาพในการ บริการเป็นแนวคิดที่ได้รับการเสนอไว้โดยโคนินและเทเลอร์ใน ทัศนะของนักวิชาการทั้งสองท่านความพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบประสบการณ์ของผู้ให้บริการ ครับแล้วก็บุคคลต่อไปก็คือสุนันทาครับกล่าวไว้ว่าการพิจารณาความสำคัญของบริการอาจพิจารณาได้2ด้านคือ 1. ถ้ามีบริการที่ดีจะเกิดผลอย่างไร 2. ถ้าบริการไม่ดีจะเกิดส่งผลยังไง มาถึงแนวคิดที่3ครับแนวคิด และทฤษฎีเกี่ยวกับความพึงพอใจนฤมลครับกล่าวว่าความพึงพอใจความสุขของคนที่เกิดจากการปฏิบัติงานและได้รับผลตอบแทนความพึงพอใจ ทำให้บุคคลเกิดความรู้สึกกระตือรือร้นในการทำงานมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานให้เต็มที่ความสามารถ มีขวัญและกำลังใจซึ่งสิ่งเหล่านี้มีผลต่อคุณภาพในการทำงาน สุริยะครับให้ความหมายความพึงพอใจหลังการให้บริการของหน่วยงานรัฐของเขาว่า ระบบผลที่ได้ จากการ พบปะ สอดคล้องกับปัญหาที่มีอยู่หรือไม่ส่งผลดีและสร้าง ความภูมิใจเพียงใดและสร้างความ วลิต ได้ให้ความหมาย พึงพอใจว่าเป็นปฏิกิริยาด้านความรู้สึกต่อสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้นที่แสดงออกผลมานั้นในลักษณะของผลลัพธ์สุดท้ายของกระบวนการประเมินโดยแบ่งออกเป็นถึงทิศทางของผลการประเมินว่าเป็นไปในลักษณะทิศทางบวกหรือทิศทางลบหรือไม่มีปฏิกิริยา 4นะครับแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับ ความคิดเชิงระบบ การ์เนอร์และเดอร์มอนโล ได้อธิบายว่าความคิดเชิงระบบเป็นการมองภาพรวมขององค์การและจัดระบบพัฒนาองค์การให้เปลี่ยนแปลงก้าวหน้าโดยบุคลากรทีมงาน ในกระบวนการของข้อสมมุติฐาน ในปฏิบัติงานเพื่อป้องกันผลงานล่าช้าและใช้การผสมผสานกับกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงขององค์กร สราวุธนะครับให้ความหมายการเชิงระบบเป็นกรอบแนวคิดพื้นฐานความรู้และเครื่องมือซึ่งได้ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้ช่วงหนึ่งเพื่อให้วัตถุประสงค์และวิธีการแก้ปัญหาหรือสร้างสรรค์งานมีความชัดเจน บุญเลี้ยงครับ ให้ความหมายว่าการคิดเชิงระบบ เป็นแขนงวิชาที่มองปัญหาแบบองค์กรรวมและยอมรับความเป็นพลวัตความซับซ้อนและความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงขององค์กรประกอบ ย่อยๆเพื่อค้นหาและสร้างแบบแผนที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและพัฒนาครับ 5 ครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็มี ของ จิรกิตติ ได้ศึกษาเรื่องการบริหารจัดการการเรียนการสอนภายใต้ สถานการณ์โควิด วราพรครับ และคุณสายสุดา ได้ศึกษาเรื่องการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเมื่อเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ คุณศิลป์งามประโคนและคณะครับ ได้ศึกษาเรื่องการบริหารแนวคิดทฤษฎีและรูปแบบการบริหารจัดการ พัชราพรดวงชื่นครับ ได้ศึกษาเรื่องการบริหารจัดการศึกษา รวมความปกติใหม่หลังวิกฤตโควิด -19 นรุตกมลและคุณพรชัยครับ ได้ศึกษาเรื่องกลยุทธ์บริหารการจัดการของธนาคารพาณิชย์เอกชนสู่ เป็นองค์การสมรรถนะสูง สร้อยหาไทยครับ ศึกษาเรื่องรัฐชุมชนกับการจัดการภัยพิบัติโรคไวรัสโควิด -19 พื้นที่ถนนข้าวสารเขตพระนครและกรุงเทพครับ นอกแนวคิดของการวิจัยนะครับ ก็คือมี Input ครับ ก็สถานการณ์โควิด ด้านบุคลากร ทรัพยากร งบประมาณ Process ก็คือการบริหารงานจัดการสภาวะวิกฤต ด้านการ จัดการภายใน รับรู้วิกฤต เกิดขึ้น การเตรียมแผน กำหนดแผนสำรอง การระดมสมอง แล้วก็ 2 ด้านอุปสรรค แล้วก็ออกมาเป็น Output คุณภาพความพึงพอใจในการบริการผลกระทบและแนวทางแก้ไข แล้วก็เป็น feedback กลับไปแนวทางแก้ไขปัญหา ย้อนเข้าไป Output ครับ วิธีการดำเนินการวิจัย ก็ 1 ศึกษาการค้นคว้าจากเอกสาร 2 ก็ภาคสนามครับ 2 ประชากรกลุ่มตัวอย่างก็คือผู้บริหาร 4 คน หรือผู้บริหารงาน 6 คน 3 เครื่องมือในการใช้วิจัย ศึกษาหลักเกณฑ์และแนวคิดครับ 2 วิเคราะห์วัตถุประสงค์เนื้อหาและโครงสร้าง 3 สร้างแบบสัมภาษณ์ 4 การเก็บรวบรวมข้อมูลครับ เก็บรวบรวมข้อมูลจากเอกสาร แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลจาก การสัมภาษณ์ 5 ครับ การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือ ข้อมูลประเภทเอกสาร ข้อมูลจากการสัมภาษณ์เชิงลึก แล้วก็ 6 ครับ การวิเคราะห์ผล การวิเคราะห์ผลวิจัยในเรื่องนี้เป็นวิจัยเชิงคุณภาพครับ ขอบคุณครับผม